อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆ <coughs> วันนี้เหมือนเดิม ตกตกปลากดแม่น้ำเพชรนะครับ นี่ครับน้ำใสๆตื้นๆ ครับน้ำใสๆตื้นๆ เดี๋ยวก็คืนนี้เรามาติดตามชมกันนะครับว่า จะมีตัวไหม นี่แล้วก็เตรียมเตรียมจะเตรียมของครับลงเรือ น้ำมันตื้นนะครับ เราต้องจัดจับเอ่อจัด balance เรือให้ดี นะครับ อย่าให้ตูดตูดมัน ตูดมันจมมากครับนี่เพราะว่า เครื่องมัน เนี่ยเครื่องมันหนักนะครับนี่ นี่อันนี้ก็ไฟไฟคีบแบตแล้วนะครับ อุปกรณ์ก็จะมี เบ็ดนะครับ โอ้ย เบ็ดเบ็ดสามคัน โอเค เบ็ดสามคันมีอาหาร น้ำดื่มนะครับ แล้วก็กล่องเครื่องมือ
บริจาคครับ
<laughs> แล้วก็มีนี่ครับไฟคีบแบต ไฟคีบแบตนะครับ นี่ก็เหมือนเดิมนะครับแต่คืนนี้ลงดึกหน่อยครับเพราะว่า ติดธุระนะครับ โอ้ย ติดแล้ว ติดเครื่อง ไป ตอนนี้ก็เวลาประมาณนะครับ ทุ่มครึ่งทุ่มทุ่มสี่สิบ ครับ วันนี้ลืมเอา อะไรนะ ม้ามหมักที่ทำไว้ครับ เอาไปแช่ช่องฟรีซไว้ที่ ตู้เย็นบ้านเพื่อน ลืมให้ลืมให้หยิบมาด้วยโอ้โหก็เลยวันนี้ก็เลยต้องใช้ เอ่อ ใช้นะวันนี้ เอ่อเหยื่อหมักที่ขายตามร้านตกปลาทั่วไปนะครับ โอเคครับเดี๋ยว เดี๋ยวช่วยนะพุพายก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวพอถึงหมายเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับโอเค ติดตามดูนะครับ นี่เราก็ ปล่อยให้เรือไหลไปตามน้ำเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะถึงหมายถ้าตรงไหนน้ำลึกพอที่จะติดเครื่องได้แล้วก็ติดนะครับ เพื่อไอ้นี่ประหยัดเวลานะครับนี่ดูครับน้ำตื้นนะ พูดพูดดูไอ้ไม้มันอยู่ข้างหน้า เนี่ยบรรยาย พูดเลย ตอนนี้เราก็ถึงหมายแรกกันแล้วนะครับ ก็เวลาก็ประมาณเท่าไหร่ สองทุ่ม สองทุ่มแปดนาทีนะครับ ถึงหมายแรกครับเดี๋ยวลองดูเป็นโครงไก่ โครงไก่กับ หัวแล้วก็ไส้ปลากระบอกครับปลากระบอกก็ซื้อมาเมื่อเช้านะครับ วันนี้ลองดูนะครับว่าจะปลาเข้าไหมนี่นะครับ โอเค แล้วก็โยนไป ใกล้ๆนะครับ นี่ครับโอ้ สามทุ่มครึ่งแล้วครับ สามทุ่มครึ่งแล้ว ยังเงียบอยู่ <laughs> เงียบ เงียบอยู่ สี่ทุ่มสามแปดนะครับ ว้าย ตัวแรก
ตูดดีหรือเปล่าครับ
ไม่รู้
อืม
ตัวนี้พอได้ครับ นี่ครับ อีกตัวแล้ว ขึ้นเลย วางวางวาง
สวยสวยสวย
มากินเราตอนห้าทุ่มนะครับ กินสองตัวติดเลยครับเนี่ย ตัวเท่ากันเลยครับ ปากมันแข็งแล้วนี่หลุดแล้ว ไฟสวยนะครับ ไซส์สวยๆครับ ตอนนี้ก็ ตีห้าสี่สิบแล้ว ตีห้าสี่สิบแล้วครับ เหยื่อก็จะหมดแล้ว ก็น่าจะพอแค่นี้ครับวันนี้ วันนี้ก็น่าจะพอแค่นี้แล้วครับเนี่ยฟ้าสางแล้วครับเห็นไหมนกร้องปลุกแล้ว ปลาก็เงียบนะครับนี่นะพุ นะพุหลับไปแล้ว <laughs> ก็ได้นอนกันคนละสองสามชั่วโมงนะครับ ก็วันนี้ก็ ไม่ค่อยหมาน ครับเดี๋ยวดูปลา
สรุปผลงาน
ก็มีไซส์สวยๆอยู่บ้างนะครับ หนึ่งสองสาม สี่ห้า อีกตัวใหญ่สามตัวครับตรงนั้นก็ตัวประมาณสองนิ้ว นะครับ ก็ พอดีเมื่อคืน ลืมม้ามหมักไว้ใน ช่องฟิตเพื่อน <laughs> เลยได้แต่เหยื่อหมักตามร้านค้าทั่วไปนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ก็จบคลิปเลยแล้วกันครับ ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับ <laughs> สวัสดีครับ